ชวนชมทรงจรวดนะครับตัวนี้ สายพันธุ์ของเขาก็คือสายพันธุ์ บิ๊กเอฟ นเรศวรซึ่งอยู่ในตระกูล อาราบิคัม กิ่ง มาโดยรอบนะครับ แล้วก็มาแบบ สมดุลด้วย หัวจรวด กิ่งก็จะมา หลายชั้นนะครับสำหรับ ตัวนี้ ขนาดลำต้นของเขานี่ก็ประมาณ ขวดเครื่องดื่มชูกำลังได้นะครับ แล้วก็มีขนาด ลำต้นที่สูงพอสมควรก็เหมาะกับการที่จะนำไป ตัดแต่งทำเป็นชวนชมรากตะขาบ ทรงฟอร์มสวยงาม ทรงจรวดนะครับอย่างที่หลายๆท่านก็ ชอบกัน ท่านใดที่อยากจะได้ชวนชม ทรงนี้ไปเลี้ยงไปปั้นไปสร้างความงามสร้างความสุขให้กับท่าน เราขายนะครับขายที่ราคาสองร้อยบาทรวมค่าส่ง สนใจก็โทรมาได้เลยนะครับศูนย์ แปด แปด หก เก้า ห้า หนึ่ง เจ็ด แปด สี่หรือถ้าหากว่ามีไลน์ผมอยู่แล้วเนี่ยจะทักไปทางไลน์ก็ได้